สวัสดีครับ ผมช่างบาสจากเพจขอแค่มีปลั๊กนะครับ วันนี้ผมมี ข้อมูลที่อยากมาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ผมไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นแต่ว่าก็เกิดขึ้นแล้วอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นที่ผมเจอเหตุการณ์แบบนี้ครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่น่าจะสองหรือสามนะครับ ที่ลูกค้าส่งลำโพงมาซ่อมด้วยอาการนี้นะครับ อาการของลำโพงก็คือมาด้วยอาการเปิดปิดไม่มีเสียงนะครับ เปิดปิดไม่มีเสียง แต่ว่าต่อบลูทูธต่ออะไรได้ปกติ แต่เคสเนี้ยจะแตกต่างจากเคสอื่นหน่อยตรงที่ว่า อาการเนี้ยเป็นหลังจากที่ลูกค้าเขาเปลี่ยนแบตเตอรี่ด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็จะมาบอกว่าสาเหตุที่เสียคืออะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูก่อน อันนี้จะเป็นแบตของลำโพงนะครับ อันนี้จะเป็นขั้วของลำโพง Emberton จะเป็นขั้วแบบนี้นะครับ มีสามขั้วนะครับ ปกติขั้วแบตนะครับ อันนี้เป็นบอร์ดจำลองนะครับ เครื่องที่เสียคือเครื่องนี้นะครับ อันนี้ อันนี้ผมเปลี่ยน ไอ ซี เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเอามาลองให้ดู อันนี้เป็นบอร์ดจำลองนะครับ ก็คือปกติครับขั้วแบตจะเสียบอยู่อย่างนี้ นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปข้างใน แต่ทีนี้ครับลูกค้าเขาซื้อแบตมาแล้วแบตแบตข้างในอะครับ สายมันยาวมาก มันอ้อมมาถึงตรงนี้ได้นะครับ เขาก็เลยเอาแบตมาเสียบเข้าตรงนี้ นี่ ซึ่งเป็นขั้วลำโพง แล้วมันดันเสียบได้พอดี นี่ เสียบได้พอดี เขาเสียบไปแล้วเขาก็เปิดแล้วมันไม่ติด เขาก็เลย โอ้ เห็นมาเห็นว่าเสียบอันนี้ผิด เขาก็เลยดึงออก แล้วก็เอากลับมาเสียบที่ข้างล่าง ปรากฏว่าพอเอามาเสียบข้างล่างแล้วครับ พอมาเปิดอะครับ มันเสียงไม่ออกไปแล้ว ที่เสียงไม่ออกก็เพราะว่า ไอ ซี ขยายตัวเนี้ยครับ มันเสีย มันเสียไปแล้ว เพราะว่าไอ้ตรงขั้วที่เขามาต่อเนี่ยครับ มันเป็น output ของ ไอ ซี ขยายตัวนี้ พอเอาไฟต่อเข้าไป ไอ ซี ก็เลย ก็เลยพัง เนี่ยครับ จะเห็นว่าจะมีรอยนะครับ แล้วก็มีกาวที่ผมทาเริ่มให้ มีกาวที่ผมทาเข้าไปใหม่ให้เรียบร้อยเหมือนเดิม สีอาจจะแตกต่างจากเดิมนิดหน่อย เดิมจะออกครีมครีมหน่อย ที่ผมใช้มันจะออกสีขาวนิดหนึ่ง แต่ว่ามีคุณสมบัติเดียวกันครับ ก็จุดที่จะเตือนก็คือ เวลาใส่ใส่แบตเตอรี่นะครับ แบตอยู่ตรงนี้เท่านั้นนะครับ แบตอยู่ตรงนี้เท่านั้น อันนี้เป็นขั้วลำโพงนะครับ ไม่ใช่ขั้วแบตเตอรี่นะครับ ระวังอย่าใส่ผิด นะครับ จริงๆการออกแบบแบบนี้ก็ถือว่า ถือว่าเป็นจุดอ่อนอยู่นะครับ ปกติแล้วสมัยที่ผมทำงานเป็นวิศวกรออกแบบครับ อุปกรณ์พวกนี้ครับ ถ้าออกแบบแล้วมันต้องเสียบด้วยกันไม่ได้นะครับ เพราะว่าต้องป้องกันการเสียบผิดนะครับ อันนี้ก็ถือว่าอาจจะเป็นจุดอ่อน แต่เราก็โทษเขาไม่ได้ เพราะว่าปกติแล้ว ก็ต้องเสียบตรงนี้ เรามาเสียบผิดตรงนี้ แต่ว่าถ้าให้ดีก็ ควรที่จะออกแบบให้เสียบไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเป็น Emberton สาม ก็ไม่ต้องกลัวแล้ว จะเสียบผิดไม่ได้แล้ว เดี๋ยวผมหยิบ Emberton สาม ให้ดู รอสักครู่นะครับ อันนี้เป็นบอร์ด Emberton สาม นะครับ ที่บอกว่าเสียบผิดไม่ได้เพราะว่าตรงนี้เป็นสามขั้ว แต่แบตแบตของ Emberton สาม ครับ จะเป็นสี่ขั้ว มีสี่ขีด ไม่ใช่สี่ขั้วพูดผิด สี่ pin เป็นสี่ pin ครับ เป็นสี่ pin เพราะฉะนั้นก็ถ้าเป็น Emberton สาม ไม่น่ากังวล แต่ถ้าเป็น Emberton หนึ่ง กับ Emberton สอง นะครับต้องระวัง แต่จริงๆก็ปกติผิดได้ยากอยู่ครับ ผิดได้ยาก แต่ว่าก็ผิดได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังนะครับผม ก็ ฝากข้อมูลไว้ประมาณนี้ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมช่างบาสนะครับ วันนี้ สวัสดีครับ